ว้ายว้ายผมก็เป็นผมแบบนี้ใจผมก็เป็นผมแบบนี้ใจ ไปทางไหนหรอ
เดี๋ยวต้องใส่ safety แล้วก็เดินขึ้นไปทางนี้เหมือนทาง
อ๋อมันเป็นฐานเมืองเดี๋ยวต้องรอคนอื่นมาก่อนใส่ safety ก่อนดีกว่า
ไม่
โอ๊ย
คุณพี่ เครื่องเล่นที่นี่ไม่ดีเลยค่ะเล่นแล้วเจ็บคอตลอดเลย
เจ็บคอ
เครื่องเล่นที่นี่เล่นแล้วเจ็บคอมากไม่ได้เลย
ไม่เข้าใจ มึงคิดดูดิถ้าทุกอันน่ะกระเทยเล่นพร้อมกันน่ะ
คุณผู้ชมเอายาแก้เจ็บคอมานะมาเล่นที่
แล้วที่นี่ถ้างดใช้ เสียงกระเทยมาไม่ได้นะ
Beat Active อะ
หายไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ไปแล้วนะ
อีปอนมึงไม่ต้องอยากปีนหน้าผาหรอกมึงไปปีนหน้าผากมันนุ่น มึงไม่ต้องปีนหน้าผามีหน้าโกรธหน้าผามึงไปปีนหน้าผีนู่น เร็วเร็ววันบีขยับขึ้นมา
ไม่อยากปีนหน้าผีอยากปีนหน้าผัวมากกว่า
โอเคค่ะ
อ๋อ
แต่อย่าพูดเยอะแต่อย่าพูดเยอะนะเดี๋ยวโดนไล่ไปปีนอีกที่หนึ่ง
อ๋อต้องไปเรื่อยๆ ปีนอะไร
ปีนหน้าพ่อ
ไปค่ะ
ไปเรื่อยๆไง
สนุก
สนุก
ระหว่างโหนไปต้องแนะนำตัวด้วยนะพร้อมพูดคำขวัญประจำจังหวัด
เออ
ได้เลยค่ะ
เหมือนเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์
ใช่
เราจับเชือกอะไรไม่เดินได้ไหม
ได้ อ่า
อ่า อันนี้เหมือนเลย
เหมือนอะไร
เหมือนผู้หญิงเหรอ
เหมือนลิง
อ่า
รักแรกมันแยกยาก
เออ
อ่า
รักมากมันยากแยก
กล้องอยู่ทางนี้
รักเธอเป็นคนแรก
อ่า
อ่า
ลืมลืมท่อนสุดท้าย
ลืม
ลืม
ลืม ลืม
ถ้าจะแยกก็คงยาก
อ่า
อ่า
ท่อนหนึ่งใหม่ท่อนหนึ่งใหม่
เพราะหนึ่ง
คำคมพูดคำคมไปเรื่อยๆ
หาหนังหน้ากับหนัง คนละสีกันเลยนะคะ
เจน มึงเหมือนเจ้าหน้าที่มากกว่าพี่เขาอีกอะ
เหรอ เดี๋ยวคุณคุณน้องเดินได้เลยนะ มือจับเออ อย่างนั้นถ้าไม่ถนัดจับก็ได้เออไปเดี๋ยวผมเหยียบไปให้เดี๋ยวผมเหยียบไปให้ ไม่ผอม ไม่ขาว
อ่า
ไม่สวย ไม่
มึง
ฮะ
พี่เขาบอกว่ามึงเหมือนคนทำงานบนที่สูงเหมือนกันเนาะ
เหมือนพวกลักลอบตัดสายไฟอะหล่อน
เทกระจกเทกระจก มึงน่ากลัวมาก
เหมือนโจรน่ะไม่ได้ด้วยลักษณะ ด้วยหน้า คนทำงานบนที่สูง
เฮ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง
มีคนรอ save ฉันหรือยัง
มีคำคมด้วย
เดี๋ยวคำคมจะพูดตอนสไลด์ลงไปนะ
ตอนลงมาถึงตอนลงมาถึง
อ่า
เธอต้องเธอต้องถ่ายให้ได้ว่าฉันพูดคำคมอะไร
โอเคได้ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
ทำไมเงียบจังเลยอ่ะ
ว้ายว้ายผมก็เป็นผมแบบนี้ใจผมก็เป็นผมแบบนี้ใจ กูพูดแล้ว
ฮะ
กูพูดไม่หมดด้วย
ผมรักพี่ผมรักพี่ผมอะไรวะ
แก
ผมก็ผมผมก็เป็นผมแบบนี้จะให้เป็นก็คงไม่ใช่
แก เราได้ใช้เล่นเกมเห็นแล้วทายคำเนาะ
เออเนี่ยสนุ
สนุกไหม
อ๋อขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ก ได้ครับเมื่อกี้ผมเล่นให้ดูครบแล้วใครมีใครจะเล่นตามไหมครับ
นู่นตังโน้นเสื้อส้มตังโน้นเจ้าหน้าที่เขา
ขอบคุณค่ะ
ไหนไหนไหนแม่อยากเล่นหรอพี่ก๊อฟอยากเล่นอันไหนกูบอกไม่ใช่พี่ก๊อฟอยากให้ปอนเล่น
บอลเล่น เหมือนยายพาหลานมาเล่นมาเล่นเล่นหลานเยอะเลย
อะไรนะ อ๋อกูเล่นไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยเอออยากให้ปอนเขาเล่นอืม
อาไป อาไปดูอันนู้นต่อนู้นคืออะไรอ่ะ
อันนู้นดูเหนื่อยใช้แรงอ่ะหมดเลย
นินจาวอริเออร์เหรออ๋อ ไม่เคยค่ะผู้หญิงทุกคนเลยไม่มีใครเคยเรียนรู้
เรายศอะไรคะ
ย่าภูมิใจแล้วก็พาหลานมาเล่น ยิ้มยืนยิ้ม
เสียเงินไปแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวมันไม่คุ้ม
อ๋อเดี๋ยวมันไม่คุ้ม
มันไม่อันนี้ก็ต้องโหนโหนไปต่อ
โห
ต้องเอาขาขึ้นเหมือนเวลาเรียนรอดอแต่นี่เพื่อนเล่าให้ฟังนะไม่เคยเรียนเองหรอกเพื่อนเล่าให้ฟังว่ามันทำแบบนี้
นินจาวอริอ้วกมา
เคยมีประสบการณ์การปีนหน้าผาจำลองไหมคะ เคยมีประสบการณ์ตกหน้าผาจำลองไหมคะ อุ้ยปอนเก่งอ่ะอุ้ยขึ้นได้แล้วอ่ะ
อุ้ย ว้าย
หนูจับเชือกก่อนหนูจับเชือก
เฮ้ย
ย่าภูมิใจหลานเก่งมาก
ภูมิใจเร็วดูเร็วดูล่ะ
เอาขาขึ้นเอาขาขึ้นเอออย่างนั้นไป
อ๋อ
แล้วยังไงอะ
ไปไปไป
แล้วพีกแล้วพีกแล้วพีก
แล้วก็จับเส้นแล้วโหนกลับลงมาโหนลงมาโหนลงมาเออ
อ๋อระวังนะ อ๋อ โอ๊ย
อุ้ยอันนี้มัน
เร็ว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 ธรรมะทแมง
โอ๊ย
ไปอย่าให้หลุดเออขาอย่าโดนพื้น
ครูฝึกครูฝึก ครูฝึกครูฝึก
ขาอย่าโดนพื้น
มึงมันมีเป็นล้านอันเลยข้างในอะล้านแบบเลย
โอ้โห
ก็ได้มันก็จบแค่นี้มันนี้มันอีกฐานหนึ่งแล้ว
ก็ได้ได้
เอ
ไง
อ๋
อ
โอเคตบมือให้น้อง
อ
น้องดูหมดแรงแบบน้องดูจะเป็นลมจริงๆอ่ะ
อ่า
ยังจะเล่นเหรอเขาเขาจะไม่เล่นแล้วค่ะ
ยัง
อ๋อคือเตะเลอะจับ
เมื่อ อีบอลอีบอลได้ยินคำว่าต่อมานะครับอีบอล
เทยเที่ยวไทย